Age of Rebellion
ต้องเปลี่ยนอันนี้ใหม่ของ Officer
เลเวลอะไรละ
39แล้ว
จะเต็มแล้วสิ
ก็ยังเหลืออีกหลาย skill นะ ยังไม่ได้ปลดล็อก
มันตันเลเวลเท่าไหร่
ไม่รู้อะ
อ้าว
ไม่รู้เหมือนกันว่าตันเท่าไหร่ แต่มีเป็นร้อย
เอ๊ะด่านนี้ไม่เคยเล่น โอ้อีกหนึ่งเลเวล
เตรียมพร้อม เจอ Officer
อันนี้มันปืน จรวด เอาไปแทนโล่
Officer
อ๋อเกมเริ่มแล้ว
กลัวด่านนี้ละ
We made it through the shield.
ไอ้ด่านนี้มันเคยเล่นแล้วนี่
The Empire will do everything in their power to protect this installation,
หว่า
ไปลุย
ไปเร็ว
so we'll only get one shot at this.
เอาจุดที่ใกล้จุดเกิดก่อน
May the Force be with us.
ดีก็ดี
B B B B
ช่วยกันยึดจะได้ไวๆ
จาก B แล้วก็ไป A
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ยิงอะไรวะ
Capture and hold all marked positions, and don't give them up to the Imperials.
capture ตรงนี้ ไอ้ถ้าเดินออกไปไกลมันไม่ capture นะ
ก็อยู่ข้างหลังเนี่ย <laughs> มาลุย
เรียบร้อย ไปไปไป
จบเลย ยิงกันแล้ว
มันยิงกันแล้ว ทางขวาโดนยิง ไปไปเข้ากลางเข้ากลาง
ตั้งป้อมปืนไว้
กลางโลแล้วกลางโลแล้ว
เฮ้ยทำไมเขาได้จุดซีเร็วจังเลย
กลางโลกลางโลแล้ว มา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  capture capture
หนึ่งศพ
ไปไป
สองศพ
ไป E ไหม มันกำลังมา C ไว้
สามศพ
โอโอโอ
โอ้เดี๋ยวอัพครับ40
กดหนักมาแล้วกดหนัก
ยึดสี่ได้แล้ว
ไปยึดดีต่อ
กำลังไปกำลังไป
ใหญ่คนมาซีได้
นี่
ปาระเบิด
ไหนไหนนะ
เฮ้ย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 
ที่ตรงนี้ต้น
พยายามยืน
หยิบต้นไม้
ตั้งป้อมจุดซีไว้ ต้องโอ้ย
เริ่มที่จุด C ไปจุด D เหลือจุดเดียว
จุดดีจุดดีเกิดซีเลย
โอ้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 
มาแล้วมาแล้ว ปาระเบิด
เห็นไหมแบบเนี้ย
เฮ้ย
แอบอยู่ในพุ่มเหรอ
ไปนั้นท่านนั้น โอ้โห มันเอาระเบิดมาวะ โอ้ย เอื้อ <laughs> ไอ้สไนแอบอ่ะ
ทำไมชอบแอบงี้ล่ะ
อยู่หลังตึกอ่ะ
อู้โดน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 
ไปซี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  ซีขึ้นก่อน
เรียบร้อย
เอ้ยมันเกิดจุดนี้เหรอ
อืม
โซละโซละ
โดนยึดคืนหมดเลย
เอาจุดซีขึ้น เอ้ย บินไปไหนเนี่ย
อืม
จุดซีคืนให้ได้ก่อน
กำลังเอาจุดดีอยู่
เออ
โอ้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 อะไรไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
กลางโล่ ยา
ไม่มุมชอบหลบไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโซละโซละปาระเบิด
ครับผม
เฮ้ยจรวด โอ้จุดซีเต็มเลย ได้แล้วได้แล้วเกิดจุดซีเลย หืม มองไม่เห็น เกิดซีเกิดซี โอ้ยอะไรมันนะ โดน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 
อืมทำไมไปไหนจ๊ะ
มากลางโลก เออ ได้สี่แล้วไปอีไปอี
General Solo is here.
โอ้ยอะไรวะ ไปดีไปดีไปดี เฮ้ย โอ้ยโอ้ยกลางโลกไม่ได้ เอ้า
เอายึดจุดเองนั่นไปก่อนก็ได้
ชุดไหน
เมื่อกี้ไปป่วนดีอยู่ คนเพียบอ่ะ
อ๋อ มีคนเลือกโยดากับ
เรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ย
ลุกไปแล้วอ่ะ
โดนยิงโดนยิง
เอาวุกกี้มาดีไหมเนี่ย เออวุกกี้ก็ได้วะ มา จุดซี เอา เวนเวน เอา <laughs> ไอตัวเล็ก
ระเบิดฆ่าตัวตายเอ้ยระเบิดตัวของตัวเองก็ตายได้นะ
ใช่ มันโดนพวกเดียวกันด้วยนะ
ระเบิด เดี๋ยวเปิดจุดดีก่อนแล้วกัน
โอ้
มันมีเข้าจุดดีอยู่ เอาเลยพวก เอาไปเลยลุย
ปาระเบิด เอ้ย บับบับบับ ใครมาชอบแอบยิง อ๋อ skill ทุบนี่ว่ะ คุกกี้วอริเออร์
อุ้ย
มาแล้ว แทงไปเลย เออ เอือ
เห็นทุกแมปเห็นนะ
<laughs> มันจะมีคนเล่นเจไดอยู่อีก
เดียวจุดเดียว อืม
ไปดีโลด เอือ เต็มเลย
โดนดักโดนดักโดนดักทางเยอะเลย อืมอ๋อผิดทางผิดทาง
มันเป็นจุดเกิด ต้องเกิดซีไว้ เอ้าสไน
จริงๆป้อมปืน officer นี่คือถ้าตั้งไปแล้วถ้าไม่มีขโมยไปไม่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยโยดาแล้วโยดาแล้ว <laughs> โยดา
เอ้ยยิงรัวมากกับปืน
มาแล้วมาแล้ว คอยช่วยโยดาด้วย
เฮ้ย โรเบิร์ตพิชีพอื้อหือ
อยู่ไหนอยู่ไหน
จุดซี ซีเรียบเลย
มาแล้วมาแล้ว
เหมือนจะมายึดซีกันอ่ะคนเทียบ
เฮ้ยเห็นมันแล้วเห็นมันแล้ว
ดัก ดักมอมาดักมอมา
เออไม่โดนเว้ย อ้ายผลักไม่โดน ถอยถอยถอย
ดักมอมา
เอ้ยดามออยู่ไหน
เป็นโกดัง
เออเออ มาแล้วมาแล้ว ไหนดักดาร์ธมอลอยู่ไหนวะ อ๋อเจอละผลัก เออ <laughs> จุดซีโร่
เรามีคนเล่นโยดาอยู่
โยดาโยดา
Still uncertain the outcome here.
ไปจุดบีโดแล้ว
เอ้ยอย่า ได้ดีแล้วได้ดีแล้ว
No pleasure do I take.
เอาเลย
อยู่ไหนวะอ๋อ เอ้ยอย่า เอ้ยเอามีคนเอาดาร์ธมอลมาละ เอาตัวไปซัดก่อน
Take and hold the command posts.
เอ้ยจุด B มันจุดเกิดเราเลยนะ เฮ้ยจุด D มีคนยึดอยู่
อืม
มาเลยมาเลย
Enemy elite on site! Watch out! We're capturing Command Post North.
โอ้ ย ต้องกลับไปเอาจุด B ก่อนไหมเนี่ย จุด B จุด B ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้นี่เคลื่อนไม่ได้
We're getting Jedi support.
มาแล้วมาแล้ว
Luke Skywalker is here.
เอ้ยหมด มามามาปาระเบิด
อืม
We've secured Bash.
ลุกมาช่วยแล้ว
อื้อหือ
<laughs> ใครอ้อมมา เฮ้ยมันมีคนอ้อม มีคนกลางโล่ อย่าโอ๊ย เฮ้ยกันบีก่อน อย่าให้มันยึดบี
Secure and defend the positions marked.
เอาบีขึ้น
เออมีโดนให้
เอือ
อืม
เจได
โอ้
มีคนเล่นอีกแล้ว อยากเล่นไอตัวเล็กบ้าง
ตัวเล็กเล่นยากยิงไม่ค่อยโดน
เฮ้ยมันมีสแกนศัตรูได้นะ ดูปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอกเลยว่าโหด
ไปไป
<laughs> อย่างโหดเลย คนยิงยากล็อกเป้าได้เลย ธนูธนู นี่ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย
ยึดเลยยึดเลย
เดี๋ยวเลย ไปจุดบีกันเยอะนัก
We've lost Crash to the Imperials.
จุ๊บอ่ะ
โอ้โดนยิง จุดสี่โดนยิง
Luke Skywalker has joined the battle.
เอ้ยยิง ยิง <laughs> เฮ้ยโหดนะเนี่ย <laughs> มีสแกนศัตรูด้วย
มีคนเล่นอยู่ใช่ไหมไม่มีขึ้นเลย และไอ้ตัวเล็กอะนะ
เออโหดมากบอกเลย สแกนศัตรูได้
skill อะไร skill E อะไร
skill E ใช่ เป่าแต่เป่าแต่ แคปจิ้งแคปจิ้ง
Oric has been captured.
โหด โอ้ยกดหนักกดหนัก
ก็ยิงยังไงอะ
ฮะ เอ้ยอย่า ธนู <laughs> โคตรกวนเนี่ยตัวแม่ง
แบบยิงยังไง
เอือ
ยิงขวาแล้วยิงเหรอ
<laughs> อ้าวจบแล้ว ตอรี่ โอ้ย
ไปชนะ
เอ้ยในเครื่อง X-Wing ใครได้ PSN จบไปแล้ว